อ้าวโอเคเดี๋ยวพี่สัมภาษณ์เป็ดสองสองนาที อ้าวแนะนำตัวก่อนครับเช้าเช้า
สวัสดีครับเพชรกาฟิวจิตรเมืองนนท์ครับผม
วันนี้เจอเพื่อไทยมันยาวใหญ่อย่างนี้มันนี่ปล่อยๆกันมาชกใช่ไหม
ครับผม
ร้อยสี่สิบสอง
ครับ
มาตามพิกัดแล้วเมื่อเช้า
ครับผม
รอบที่แล้วชกร้อยเท่าไหร่
ใช่แล้วก็ปล่อยโชว์กลับมาโชว์พิเศษ
ชกพิเศษวันนี้ก็พิเศษ
ครับผม
นะเก็บตัวอยู่จิตเมืองนนท์นะนะ
ครับผม
อ้าวกี่วันรอบนี้
ก็ เกือบเป็นเดือนได้ครับ
เก็บไปเดือนเราเป็นมวยสไตล์ไหน
ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องวันนี้เจอเพื่อไทยในยาวๆไงทำไงดี ก็แค่เอา
โหลดไว้ก่อนนะครับ
โหลดไปก่อนนะอ้าวเราสูง
ครับผม ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
ประมาณหกสิบหกครับ
อ่าอายุเท่าไหร่ปีนี้
ยี่สิบครับ
อ่ะฟอร์มหลังเป็นไงสองไฟต์ล่าชกกับใครไปบ้าง
ก็มีแพ้น็อกไทยแล้วก็มาชนะน็อกเนตรพยัคฆ์ครับ
อ่า อ่าวันนั้นก็คือร้อยปล่อยๆมาร้อยสี่สองนี่นะ
ครับผม
ร้อยสี่สองชอบมากี่ไฟต์แล้ว
เป็นไฟต์ที่สองนะครับ
เป็นร้อยที่สองอย่าบอกว่าชอบร้อยสี่สองต่อไปไม่ไหวนะใหญ่เกินนะ
ไม่ไม่ไหวครับใหญ่
อ่าเป็นคนจังหวัดไหนครับ
สุรินทร์ครับผม
อ่าสุรินทร์ฝากแฟนคลับสุรินทร์นะวันนี้ พีพีทีวี
วันนี้ครับ ฝากแฟนคลับชาวสุรินทร์ครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับผม
อ่า โอเคเดี๋ยวคุยเพื่อไทยเลย แม่เพื่อไทยเนี่ยมันสูงยาวแล้วก็สูงร้อยร้อยเท่าไหร่เนี่ย
แปดสิบห้าครับ
น่าจะหลายเซนอยู่นะอ่ะน้ำหนักปล่อยๆ
ร้อย ประมาณหกสิบเก้า
หกสิบเก้าเป็นไงวันนี้ร้อยร้อยสี่สองใช่ไหมเหยียบตาชั่งเมื่อกี้พอดีเลย
หกสิบแปดหกสิบเก้า
ซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
อุดร
อุดรศิลักษ์เหรอเป็นไงคุกป้าคู่ซ้อมพอมีไหม
ครับ มีลุงรับมียอดวิทยาอะไรมาช่วยกันเยอะครับ
เราเป็นมวยไหนเป็นไงเข้าเหรอ
เขา
โอ้โหนี่ยาวใหญ่อยู่วันนี้ได้เปรียบแต่แต่ว่าเขาหนานะ
ครับ
แล้วไปฟ้าคว้าคอเขายังไงเราตัวสูงอะ
ก็ตามเกมครับ
ตามเกมนะอ้าวผลงานเป็นไงสองไฟต์
ก็มีแพ้น็อกเฮอริเคนครับแล้วก็ชนะน็อกที่ไอ อยู่ลุมอยู่ลานไอ บุรีรัมย์จำไม่ได้
อ่าเอาไม่เป็นไรแล้วล่าสุดนี่แพ้ใคร
แพ้เฮอริเคนที่นี่
โอ้โหวันนั้นมันเป็นยังไงมันพลาดอะนะแต่วันนี้ไม่เหมือนวันนั้นนะน่าจะเก็บตัวร่างกายมาดีกี่วันรอบนี้
ก็ตั้งแต่แพ้น็อกก็พักเจ็ดวันก็ซ้อมเลย
มันต้องทำงานหนักนะนะเอาเป็นคนจังหวัด
ครับ แพ้ภูมิครับ
ถนัดซ้ายถนัดขวา
ครับ
เล็งว่ายังจะคว้าคอตรงไหนโดนเตะขาแน่วันนี้พนม
ครับ
นะเอาโอเคฝากแฟนคลับเลย
ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอ้โหได้ดูเทียบเทียบวันนี้เอาสูงอีกทีสูง
สูงร้อยแปดห้าครับ
ร้อยแปดสิบห้า
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
น้ำหนักปล่อยๆน้ำหนักปล่อยๆ
หกสิบหกครับ
หกสิบแปดหกเก้า
<laughs> เอาแล้วจับมือกันหน่อยจับมือครับอันนี้คือคู่ที่สองนะเบียร์พีพีทีวีโอเคขอบคุณมากน้องใจขอบคุณครับโอ้โห น้ำหนักปล่อยๆ